ล้อขอบ ยี่สิบ เลย คันนี้เป็น Accord G แปด แต่ว่าปรับเซ็ตโช้คใหม่กับ Stud Silver Neo Max Prime นะครับ คันนี้ต้องเน้นนุ่ม แล้วก็ล้อขอบ ยี่สิบ นุ่มได้เหรอพี่ ได้ครับ เราอยู่ที่การปรับเซ็ตโช้คเป็นหลักครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้เป็นโช้คแบบนุ่มอยู่แล้ว เป็น Silver Max Prime แล้วก็ล้อ จัดทรงให้ใหม่ เตี้ยกว่าเดิม สวยๆเลย พับซุ้มสี่ล้อเพื่อให้ล้อมันชิดซุ้มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ โหลดแบบอมยางเลย คันนี้แบบสีดยูจริงๆ เพราะว่า เน้นใช้งานทุกวันครับ แล้วก็คันนี้เป็น Honda Accord G แปด ล้อขอบ ยี่สิบ สวยเตี้ยนิ่มใช้งานได้จริงครับ ปรับเซตสตาร์ทสูตร Race Autotire ครับ ไปดูครับ